เรื่องได้เปิดมาที่ตอนนี้ครับที่มอสโก เจ้าหน้าที่รอสได้รับสายจากเจ้าหน้าที่เพสคอตผู้ที่จับตาดูการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และหาเบาะแสเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวอย่างเผ่าพันธุ์สโคทำให้รอสจะต้องเดินทางมาพบกับเพสคอต เพสคอตเชื่อว่าเหตุการณ์ก่อการร้ายทั้งหมดบนโลกใบนี้มันเชื่อมโยงกัน โดยมีกลุ่มมนุษย์ต่างดาวอยู่เบื้องหลัง เพราะว่าเผ่าพันธุ์สโคสามารถแปลงกายเป็นใครก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาตั้ง สามสิบ ปีแล้ว ตั้งแต่ที่สโคเจอโลก แครอลเดนเวอร์และนิกฟิวรี่ก็สัญญาว่าจะหาดาวดวงใหม่ให้กับพวกเขา แต่แล้วครับทั้งสองก็หายตัวไป เพสคอตเชื่อว่าตอนนี้พวกสโคกำลังวางแผนยึดครองโลกอยู่ ลอสจึงบอกว่าวิธีเดียวที่ติดต่อกับสโคได้นั้นก็คือผ่านทางนิกฟิวรี่เท่านั้น แต่ทว่าตอนนี้เขาอยู่ที่สถานีอวกาศที่ป้องกันภัยจากต่างดาวครับ ที่มีชื่อว่าเซเบอร์ทานีเป็นเพียงแค่ทฤษฎีจะเรียกเขามาที่นี่เพราะเรื่องแค่นี้คงจะไม่ได้ เพสคอตจึงเอาบางอย่างให้กับลอสได้ดู แผนการลับในการยึดครองโลกของสโคครับที่เขาได้มา เมื่อลอสเห็นแบบนั้นจึงขอข้อมูลนี้เอาไว้กับตัว เขาบอกว่าจะส่งข้อมูลนี้ให้กับนิกฟิวรี่เอง เมื่อเพสคอตเห็นพิรุธของชายคนนี้ครับ เขาจึงเข้าจู่โจมลอสในทันที เขาพยายามฆ่าลอส แต่ทว่าเพสคอตก็ถูกยิงและเสียชีวิตในที่สุด หลังจากที่ลอสได้ข้อมูลมาแล้ว เขาจึงมุ่งหน้าเพื่อที่กลับบ้าน แต่ทว่าจู่ๆก็มีใครบางคนตามเข้ามา ลอสจึงติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ฮิลเพื่อให้มารับเขาในตอนนี้เลย ลอสพยายามหนีชายคนนั้นและขึ้นไปยังบนตึก ก่อนที่เขาจะกระโดดข้ามไปยังอีกตึกหนึ่ง แต่ทว่าก็กระโดดไม่พ้นจนกระทั่งตกลงมาด้านล่าง และอาการสาหัสอย่างมากครับ เจ้าหน้าที่ฮิลมาถึงที่เกิดเหตุก็พบเข้ากับชายคนหนึ่งครับที่ตามลอสมา ก่อนที่ชายคนนั้นจะแปลงกาย เขาก็คือชาวสโคครับที่มีชื่อว่าเทโลส เทโลสตามมาจับลอสตัวปลอมครับ ก่อนที่ลอสตัวปลอมจะตายและคืนร่างกลายเป็นสโค ตัดภาพมาที่เขตชานเมือง ตอนนี้มีแสงสีขาวสาดส่องลงมายังพื้นโลก นิกฟิวรี่ครับได้กลับมายังโลก หลังจากที่ได้รับข้อความจากเจ้าหน้าที่ฮิล ฮิลจึงพานิกฟิวรี่ไปพบกับเทโลส ในตอนนี้เพื่อนเก่าก็ได้เจอกันอีกครั้ง นิกจึงเข้ามาแสดงความเสียใจกับเทโลสที่สูญเสียภรรยาไป เทโลสบอกว่านิกเคยสัญญากับพวกสโคเอาไว้ว่าจะหาบ้านให้ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ธานอสดีดนิ้ว นิกฟิวรี่กับแครอลเดนเวอร์ก็หายตัวไป ส่วนตัวของเทโลสก็ถูกปลดออกจากสภาสโคทำให้กาวิกขึ้นมาเป็นผู้นำของเผ่าสโคแทนเขา กาวิกถือว่าการที่นิกฟิวรี่หายตัวไปและไม่รักษาสัญญาถือว่าเป็นเรื่องเลวร้ายอย่างมากและในตอนนี้ครับกาวิกก็ได้ทำการระดมสโคที่มีอายุน้อยและไร้บ้านเพื่อที่จะเตรียมการยึดครองโลกพวกมันกบดานอยู่ที่โรงงานนิวเคลียร์รัสเซียเพราะว่าสโคทนต่อรังสีนิวเคลียร์ได้แต่ทว่าโรงงานนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นมีเป็นร้อยๆแห่งทำให้ไม่รู้ว่าพวกสโคนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่และในตอนนี้ปฏิบัติการยึดครองโลกก็ได้เริ่มขึ้นแล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่เพสคอตรู้ว่ากลุ่มอเมริกันต่อต้านรัสเซียอย่าง เอ เอ อาร์ ทำการผลิตระเบิด Dirty Bomb ขึ้น ฮิลจึงบอกว่าจากข้อมูลคลังแสงที่คาซัคสถานก็ถูกปล้นในวันเดียวกับที่เพสคอตถูกฆ่าถ้าหากพวกกาวิกระเบิดได้สำเร็จแล้วแล้วก็จะส่งผลกระทบทำให้เกิดสงครามและเผ่าพันธุ์มนุษย์จะต้องล่มสลายแน่ๆเมื่อได้ยินแบบนั้นนิกจึงขอออกไปเดินข้างนอก ตัดภาพมาที่ทำเนียบขาวของสหรัฐโรดี้ได้เข้ามาแจ้งกับประธานาธิบดีว่าในตอนนี้ครับที่สถานีอวกาศเซเบอร์นิกฟิวรี่ได้ออกมาจากที่นั่นแล้วและทีมทหารก็ดักเจอข้อความเข้ารหัสของเจ้าหน้าที่ฮิลที่ส่งไปถึงนิกฟิวรี่อีกด้วยแต่ทว่าพวกเขาก็ถอดรหัสไม่ได้ตอนนี้ทั้งฮิลและฟิวรี่พวกเขาได้หายตัวไปทั้งคู่ประธานาธิบดีจึงสั่งให้โรดี้จัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อย ตัดภาพมาที่นิกฟิวรี่ระหว่างที่ออกไปสำรวจภายในเมืองครับเขาก็ถูกจับตัวไปซอนยาเพื่อนเก่าของนิกฟิวรี่ครับเธอทำการสั่งการให้ลูกน้องจับตัวนิกฟิวรี่มาที่นี่ก่อนที่ฟิวรี่จะติดกล้องเอาไว้ที่ของสะสมของซอนยาทั้งสองได้นั่งคุยกันซอนยาจับนิกมาที่นี่เพื่อที่บอกให้นิกกลับไปยังสถานีอวกาศซะเพราะว่าตอนนี้นิกฟิวรี่ก็แก่แล้วเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนกับสมัยตอนเป็นหนุ่มๆศึกในครั้งนี้ครับซอนยาเธอต้องการจะรับมือด้วยตนเองก่อนที่นิกจะขอตัวกลับและทิ้งกล้องเอาไว้ในบ้านของซอนยา ที่สามร้อยสิบสองกิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงใต้ของมอสโกชายคนหนึ่งครับเดินทางมาถึงที่นี่และเขาก็ตอบรหัสลับได้ถูกต้องหลังจากนั้นหญิงสาวที่มีชื่อว่าไกอาลูกสาวของเทโลสก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเธอบอกให้ชายคนนั้นเผยโฉมที่แท้จริงออกมาชายคนนั้นจึงคืนร่างกลายเป็นสโคเพื่อที่ผ่านเข้าด่านเข้าไปข้างในซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าบีโทไกอาจึงเอาอาหารของสโคให้กับบีโทได้กินเธอบอกว่าที่นี่เรากินอาหารของสโคดื่มไวน์ของสโคเผยผิวของสโคก่อนที่เธอจะขับรถมุ่งหน้าไปยังโรงงานนิวเคลียร์ที่นั่นครับเต็มไปด้วยสโคทั้งเด็กๆและผู้สูงอายุพวกเขาคือมนุษย์ต่างดาวที่หลบซ่อนตัวอยู่บนโลกใบนี้ ไกอาจึงบอกว่าตอนนี้เรามีกันห้าร้อยกว่าคนแล้วแต่ว่าก็มีบางส่วนเท่านั้นที่เป็นนักรบคนที่ไม่ได้เป็นนักรบจะต้องอยู่ภายในเมืองนี้เท่านั้นห้ามออกไปด้านนอกส่วนคนที่เป็นนักรบจะต้องอยู่ในรูปของมนุษย์ตลอดเวลา หลังจากนั้นไกอาจึงพาบีโทไปพบกับกาวิก ในตอนนี้ครับพวกสโค พวกมันได้ทำการจับมนุษย์มาที่นี่ เพื่อที่ใช้เปลือกนอกของมนุษย์บนโลก เป็นตัวอย่างครับ ให้พวกมันได้ทำการแปลงกายเป็นคนคนนั้น ก่อนที่จะดูดซับจิตใจของคนคนนั้นอีกด้วย ภาพตัดมาที่นิกฟิวรี่ ในตอนนี้ครับเขาได้ทำการดักฟังซอนยา ซอนยากับทีมของเขาได้คุยกันว่า ตอนนี้กาวิกแอบทำระเบิดเอาไว้ และในมอสโกก็มีเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้นที่สามารถทำระเบิด Dirty Bomb ได้ และซอนยาก็คิดว่าจะต้องเป็นชายที่มีชื่อว่าพอปลิชิน เจ้าของแกลเลอรี่กลางเมืองแน่ๆ เธอจึงแนะนำว่าเราควรจะรอให้พวกสโคไปรับระเบิดลูกนั้นมา แล้วค่อยสะกดรอยตามพวกมันไปถึงยังฐานทัพของสโค แบบนี้ก็น่าจะดูเข้าท่ากว่า นิกฟิวรี่เมื่อได้ยินแบบนั้นจึงบอกว่าพวกเราควรไปถึงตัวของชายคนทำระเบิดคนนั้น ก่อนที่ซอนยาจะไปถึงที่นั่น และสกัดเจ้าหน้าที่ เอ็ม ไอ ซิก ของซอนยาเอาไว้ ตัดภาพมาที่กาวิก หลังจากที่ส่งลูกน้องไปสืบข้อมูลมา ตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่านิกฟิวรี่ได้กลับมาบนโลก ก่อนที่กาวิกจะสั่งการให้ไกอาเอาเงินไปให้กับพอปลิชิน คนที่ทำระเบิดให้กับพวกเขา จากนั้นก็ให้ไกอาเอากระเป๋าระเบิดไปที่มอสโก ภาพตัดมาที่เทโลส เขาแปลงร่างเป็นเจ้าหน้าที่ของซอนยา ก่อนที่จะฉีดยาสลบให้กับเจ้าหน้าที่ เอ็ม ไอ ซิก ทางด้านของไกอา เธอเดินทางมาถึงยังแกลเลอรี่ของพ็อป และทำการแลกเปลี่ยนของกัน ก่อนที่เธอจะหนีออกมาจากที่นั่น ทางด้านของนิกกับเทโลส ทั้งสองครับบุกเข้ามายังแกลเลอรี่ของพ็อป ก่อนที่ฮิวจะติดต่อกลับมาว่า ตอนนี้เธอเห็นคนที่ต้องสงสัยแล้ว และกำลังตามไป ทางด้านของนิกฟิวรี่เขาพยายามถามไถ่พ็อปเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนสินค้า แต่ทว่าพ็อปก็ไม่ยอมบอก ทำให้เทโลสเข้ามาจู่โจมพ็อปทั้งสองครับต่อสู้กัน จนกระทั่งเทโลสก็ถูกซัดจนกระเด็นไป ทำให้นิกฟิวรี่จะต้องยิงพ็อปจนเสียชีวิตครับ และพ็อปก็คือชาวสโคเหมือนกัน ทางด้านของฮิลที่ตามไกอามา เมื่อไกอารู้ตัว เธอจึงเข้าปะทะฮิลและหนีไปได้ เทโลสที่ตามมาจึงเข้าไปสกัดไกอาเอาไว้ เมื่อรู้ว่าเป็นลูกสาวของตนเอง เทโลสจึงพยายามขอให้ลูกสาวหยุดทำเรื่องนี้ และส่งระเบิดมาให้กับเขา เทโลสจึงบอกกับลูกสาวไปว่า ตอนนี้แม่ของลูกตายแล้ว และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะพวกกาวิก รวมไปถึงการตายของแม่ไกอาอีกด้วย หลังจากนั้นไกอาจึงหนีไป และเมื่อรู้ว่าแม่ตายแล้ว เธอจึงเสียใจอย่างมากครับ หลังจากนั้นนิกฟิวรี่จึงเดินทางมาพบกับฮิลที่บาร์แห่งหนึ่งครับ ที่นั่นทั้งสองนั่งเล่นหมากรุกกัน ฮิลจึงบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ธานอสดีดนิ้วก็ทำให้นิกฟิวรี่เปลี่ยนไป และสิ่งที่นิกฟิวรี่เป็นในตอนนี้ครับ อาจจะช่วยโลกเอาไว้ไม่ได้ ทางด้านของไกอา เธอได้นำกระเป๋าระเบิดมาส่งให้กับกาวิก ก่อนที่เธอจะบอกกับมือขวาของกาวิกไปว่าเธอโดนโจมตี ควรที่จะเลื่อนการระเบิดออกไป แต่ว่าการระเบิดในครั้งนี้กาวิกก็คิดมาดีแล้ว เขาจะใช้ไกอาเป็นเหยื่อล่อครับ หลังจากนั้นไกอาจึงเดินทางไปพบกับพ่อของเธอ เพื่อบอกแผนการเกี่ยวกับการวางระเบิด แผนการในครั้งนี้จะเริ่มในวันพรุ่งนี้ ในวันเอกภาพ วันที่ผู้คนมารวมกันที่ใจกลางเมือง และกาวิกก็รู้ว่าเทโลสจะไปหยุดยั้งการระเบิดในครั้งนี้ เธอบอกว่าวันพรุ่งนี้มีคนถือระเบิดอยู่สามคน รวมไปถึงเธอด้วย เธอจะทำเครื่องหมายเอาไว้ที่กระเป๋า เพื่อให้รู้ว่าเป็นกระเป๋าใบไหน หลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้ว พวกเขาจึงวางแผนการที่หยุดยั้งการวางระเบิดในครั้งนี้ พวกเขากระจายกันไปประจำจุด และใช้แว่นตาอินฟราเรดส่องไปที่กระเป๋า ก่อนที่พวกเขาจะพบกระเป๋าเป้าหมายครับ ทั้งสามจึงตามกระเป๋าไป จนกระทั่งนิกฟิวรี่ก็คลาดสายตาจากกระเป๋า และพบเข้ากับสโคตัวหนึ่งครับ มันพานิกฟิวรี่มายังใจกลางเมือง นิกฟิวรี่จึงตามมันไป ก่อนที่เหตุการณ์ที่พวกเขาพยายามยับยั้งจะเกิดขึ้น ระเบิดทั้งสามลูกประทุขึ้นมา ทำให้ผู้คนที่อยู่ที่นั่นเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมาก ทางด้านของฮิลพยายามหยุดยั้งสโคครับ แต่ทว่าเธอก็ถูกนิกฟิวรี่ตัวปลอมเข้ามายิงจนล้มลงไป นิกฟิวรี่ตัวจริงเมื่อเห็นแบบนั้นจึงเข้ามาช่วยฮิลครับ แต่ทว่าในตอนนี้ร่างของเธอก็แน่นิ่งไปกับพื้นแล้ว และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ